แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ ตอนนี้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ชัดเจนค่ะ ลงพื้นที่ภาคอีสานยืนยันข่าวจริงฟังด่วนนะคะ ในโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรปีสามมาแน่นอน และก็ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทก็มาแน่นอนค่ะสำหรับการรับในครั้งนี้สูงสุดถึง สองหมื่น บาทเลยนะคะคุณผู้ชม และย้ำนะคะว่าทะเบียนเกษตรกรตอนนี้เกษตรกรหลายท่านทราบแล้ว แต่ใครที่ยังไม่ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ให้เร่งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรด่วนค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ Esan Zap มีคลิปเสียงของท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ออนทัวร์อีสานใต้ อำนาจเจริญ อุบลราชธานีรวมไปถึงศรีสะเกษติดตามโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าว ผู้ปลูกยางพารา และมันสำปะหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวไปติดตามคลิปเสียงกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ
การรายได้สินค้าเกษตร ตอนนี้เข้าปีที่สองแล้ว แต่ตอนนี้สถานการณ์ภายในประเทศ ทั้งเรื่องเงินเรื่องวิกฤตเรื่องโควิดเนี่ยประชาชนหลายคนก็มองว่าโครงการนี้มันจะอยู่จนครบรัฐบาลหรือเปล่าหรือว่ายังไง ให้ความมั่นใจนิดนึงค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ประชาธิปัตย์ก็ผลักดันมาตลอดตั้งแต่ก่อนเข้าร่วมรัฐบาล แล้วก็เมื่อมาร่วมรัฐบาลแล้วรัฐบาลยอมรับเป็นนโยบายรัฐบาลแล้วคือประกันรายได้เกษตรกรเนี่ย เสร็จไปเข้าปีที่สองแล้ว แล้วก็บางตัวเนี่ยเสร็จแล้ว บางตัวก็อยู่ระหว่างการ ชำระเงินส่วนต่าง แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดตราบเท่าที่ประชาธิปัตย์ยังเป็นรัฐบาล ผมเรียนว่าเราก็ต้องผลักดันต่อไปให้ โครงการประกันรายได้เกษตรกรทั้งข้าวมันยางปาล์มข้าวโพดเนี่ยยังต้องเป็น นโยบายที่ต้องดำเนินการนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นเงื่อนไขก่อนเข้าร่วมรัฐบาล แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณว่าจะยกเลิก เพราะนั้นปีถัดไปนี่ก็จะเข้าปีที่สาม ผมก็ได้สั่งการให้กระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงเกษตรได้ดำเนินการทำต้นเรื่องแล้วนะครับว่าจะต้องเดินหน้าต่อไปในปีที่สามอย่างไร เพราะว่าก็จะต้องทำเรื่องผ่านที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในลำดับถัดไป
แต่ว่ายืนยันยืนยันว่าโครงการนี้จะยังอยู่ใช่ไหมคะ
โดยเร็วนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมยืนยันในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตราบใดที่เรายังอยู่ในรัฐบาล โครงการประกันรายได้เกษตรกรจะต้องเดินหน้าต่อไป และขณะนี้ก็เป็นนโยบายรัฐบาลไปแล้ว เพราะนั้นผมเชื่อว่าตราบเท่าที่มีรัฐบาลชุดนี้ โครงการนี้ก็จะต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ
ท่านรองคะในเรื่องของโควิดนิดนึงค่ะ ตอนนี้ล่าสุดที่ประชุมสบคเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็คือประกาศอ่าไม่รับเงินเดือนสามเดือน งดรับเงินเดือนทีนี้ในส่วนของรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ต้องสามเดือนด้วยไหมคะ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับความจริงก็ได้คิดอยู่แล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าจะทำอะไรก็ต้องทำด้วยกัน
ค่ะ
มันไม่ไม่ควรที่จะโด่งมาทำเฉพาะรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์ มันก็จะดูไม่ดีว่า
ค่ะ
จะไปล้ำหน้าใครต่อใคร แต่ว่าเมื่อท่านนายกเป็นผู้ริเริ่มก็ถือว่าดีแล้วครับ แล้วก็รัฐมนตรีประชาธิปัตย์ก็ยินดีที่จะปฏิบัติให้เป็นไปตามเงื่อนไขเดียวกันนะครับ
ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤต
แม้ว่าจะช่วยอะไรไม่ได้มาก แต่อย่างน้อยที่สุดก็ถือว่าเป็น น้ำใจส่วนหนึ่ง
ค่ะ
หรือว่า เป็นการปฏิบัติภารกิจส่วนหนึ่งก็แล้วกันนะครับเท่าที่จะช่วยทำได้นอกจากการปฏิบัติตามหน้าที่ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีในแต่ละกระทรวงครับ
ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตโควิดในขณะนี้สิ่งที่รัฐบาลจะต้องให้กำลังใจกันหรือว่าในส่วนของชาวบ้านนี้จะต้องทำอะไรยังไงบ้างคะ
ความจริงสบคก็จะเป็นกลไกหลักและก็ทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ตลอดมาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ผมก็คิดว่า ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็ไม่ขึ้นอยู่กับรัฐบาลแต่เพียงฝ่ายเดียวแต่จะต้องขึ้นอยู่กับความร่วมมือร่วมใจของบุคลากร ทุกฝ่ายด้วยโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์และผู้เกี่ยวข้องเนี่ยต้องถือว่าเป็นบุคลากรด่านหน้าแล้วก็ทำงานหนักในช่วงที่ผ่านมา ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอแสดงความชื่นชมที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีตลอดมาในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยพี่น้องประชาชน องค์กรต่างๆทุกหน่วยงานก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้สิ่งที่รัฐบาลตัดสินใจไปสำเร็จหรือไม่สำเร็จความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายจึงเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ในโอกาสนี้ก็ถือโอกาสให้กำลังใจพี่น้องประชาชนทุกคนด้วยนะครับ ผมก็ทราบว่าพี่น้องทุกข์ยากอย่างไรแล้วก็กังวลอย่างไรกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่แต่ว่า ดูจากท่านนายกแล้วท่านก็ยังมีความตั้งใจในการที่จะเร่งรัดทำงานทุกอย่างโดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในฐานะที่อยู่ร่วมกับรัฐบาลก็พยายามที่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดผมเองเนี่ย ดูแลกระทรวงพาณิชย์ดูแลกระทรวงเกษตรนะครับก็พยายามที่จะทำหน้าที่ของผมแม้จะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับโควิดแต่ว่าในส่วนกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรเราก็มีวิสัยทัศน์เกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดในการดำเนินการจนขณะนี้เนี่ยภารกิจก็ลุล่วงไปได้ดีตามสมควรการส่งออกตัวเลขก็ดีนะครับเดือนพฤษภาเนี่ย ก็บวกถึง สี่สิบจุด ห้าเก้า เพราะฉะนั้นตัวเลข สี่สิบเอ็ดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าตัวเลขสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด ปี แล้วก็เดือนหน้าเดือนมิถุนายนนี่โอกาสแนวโน้มที่จะเป็นบวกต่อเนื่องก็มีความเป็นไปได้สูงอยู่นะครับรวมทั้งนโยบายประกันรายได้ที่เกษตรกับพาณิชย์ ดำเนินการอยู่ก็ช่วยเกษตรกรได้มาก ยามที่พืชผลเกษตรราคาดีก็ดีแล้วเกษตรกรขายได้ราคาดีแต่เมื่อราคาตกมันก็อย่างน้อยก็มีส่วนต่างของนโยบายประกันรายได้ไปจุนเจือเพราะนั้นจะเห็นว่า อย่างน้อยในช่วงวิกฤตโควิด เกษตรกรก็ยังพอมีรายได้จากประกันรายได้เข้าไปช่วยจุนเจือเยียวยาทำให้เกษตรกรก็พอยังชีพอยู่ได้แม้จะไม่ดีนักและเป็นกลุ่มกลุ่ม เดียวหรือกลุ่มหนึ่งที่ถือว่า ยัง พอที่จะมีรายได้จุนเจือครอบครัวได้อยู่แต่ภาระสำคัญที่จะเพิ่มเติมก็คือ คนจนเมือง
ค่ะ
ที่จะอพยพจากกรุงเทพเข้าไปพึ่งพาครอบครัวที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเกษตรกรอันนี้ก็อาจจะเป็นภาระของเกษตรกรที่เป็น บรรพบุรุษหรือว่าเป็นบุปการีมากขึ้นอันนี้ก็ต้อง ดูทางดูหาแนวทางในการที่จะช่วยเหลือแก้ไขต่อไปนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของการล็อกดาวน์ สิบสี่ วันนี้ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์จะเข้าไปมีส่วนหรือว่าในส่วนของในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองพรรคประชาธิปัตย์จะมีส่วนเข้าไปดูแลช่วยเหลือประชาชนได้ยังไงบ้างคะ
ส่วนที่หนึ่งในส่วนพรรคประชาธิปัตย์เรามีมูลนิธิหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทนะครับที่สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้มีการอนุมัติเงินไปจำนวนมากแล้วครับหลายล้านบาทแล้วแล้วก็มอบหมายให้ผู้แทนราษฎรในพื้นที่มอบหมายให้สมาชิกสภากรุงเทพมหานครแล้วก็รวมทั้งสาขาพรรคสมาชิกพรรค ทำหลายโครงการตั้งแต่หน้ากากอนามัยนะครับตอนนี้มีโครงการทำไป
ค่ะ
สี่ห้า ล้านชิ้นแล้วครับที่ดำเนินการอยู่อันที่สองก็คือสำหรับครอบครัวที่ต้องกักตัวและถูกล็อกดาวน์อยู่ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑล สมาชิกพรรคก็มีข้าวกล่องหลายหมื่นกล่องที่ออกไปตระเวน ช่วยเหลือส่งตรงถึงบ้าน อยู่ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมารวมทั้งการช่วยรับประสานหาเตียงให้กับผู้ป่วยโควิดแล้วก็ดำเนินการไปได้ไม่น้อยทีเดียวในช่วงที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งและยังมีหลายส่วนที่ มูลนิธิเนี่ยเข้าไปดำเนินการเช่นการช่วยแจกถุงยางชีพในชุมชนที่ขาดแคลนและมีความจำเป็นจริงๆเราก็ช่วยและยังจะต้องช่วยต่อไปในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ อันนี้ผมก็สั่งการไปแล้วนะครับ ท่านปลัดแล้วก็อธิบดีหลายกรมที่เกี่ยวข้องว่าถ้าเกิดมีมาตรการ เข้มข้น ของสบคออกมา กระทรวงพาณิชย์ก็จะต้องเข้าไปช่วยดูแลในเรื่องของ สินค้าบริการต่างๆซึ่งที่ผ่านมา สองสามวัน เมื่อพอทราบว่าจะมี มาตรการพิเศษออกมาจากสบคก็ได้มีการประสานงานกับห้างสรรพสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ซัพพลายเออร์ต่างๆที่เกี่ยวข้องให้เตรียมการในเรื่องของ สินค้าต่างๆที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วนะครับแล้วก็ขณะนี้ทุกฝ่ายก็ทราบแล้วเพราะนั้นก็คิดว่าอันนี้ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระไม่ให้
ค่ะ
สินค้าต่างๆเหล่านี้ขาดตลาดแล้วก็ขอความกรุณาว่าพี่น้องไม่ต้องกังวลเพราะว่า ไม่ต้องไปเร่งซื้อมาเก็บไว้เดี๋ยวของมันจะเสียถ้าเป็นอาหารสดแล้วก็ทางซัพพลายเออร์ต่างๆก็ยืนยันว่าเขาพร้อมที่จะเติมเต็ม
ค่ะ
ชั้นวาง โดยเร็วต่อไปรวมทั้งในเรื่องของราคาก็เหมือนกันเราก็มีโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนหลายโครงการ ทั้งพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนออนไลน์สำหรับการซื้อผ่านแพลตฟอร์มต่างๆขณะนี้ก็มีโครงการลดราคาอยู่
อือฮึ
นะครับที่ลดราคาอยู่เดี๋ยวนี้นั่นเป็นโครงการของกระทรวงพาณิชย์นะครับรวมทั้งในเรื่องของการโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนที่จัดรถโมบายตระเวนออกไปในพื้นที่ชุมชนเมืองต่างๆในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยเป็นต้นนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านรอง
ท่านคะการประกันราคานี่เกษตรกรที่ยังไม่อ่ายังไม่ได้เข้าร่วมสามารถเข้าได้ตามปกตินะคะตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้าร่วม
รายได้ ก็ไปขึ้นทะเบียน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเกษตรกรทั้งห้ากลุ่มก็คือทั้งข้าวมันยางปาล์มข้าวโพดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นทะเบียนเกือบจะเรียกว่าหมดแล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่าทำมาสองปีแล้ว เพียงแต่ว่าถ้าการจ่ายเงินส่วนต่างท่านใดหายหกตกหล่นหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ร้องเรียนที่เกษตรจังหวัด
ค่ะ
หรือพาณิชย์จังหวัดได้หรือเกษตรตำบลก็ได้นะครับที่กำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้
ท่าน ท่านคะสรุปเรื่องการประกันรายได้ที่อุบลราชธานีหน่อยค่ะ
เอ่ออันนี้ต้องขอตัวเลขพาณิชย์จังหวัดแต่ว่าเท่าที่ติดตามมาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับที่นี่ส่วนใหญ่ก็ปลูกข้าวแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ข้าวหอมมะลิแล้วก็มันสำปะหลังแล้วก็ยางยางก้อนถ้วย แต่ว่ายางก้อนถ้วยตอนนี้ก็ถือว่าราคายังดีอยู่เพราะว่าเราประกันรายได้ยางก้อนถ้วยที่กิโลละยี่สิบสามบาท แต่ปรากฏว่าขณะนี้ ยางก้อนถ้วยตกกิโลหนึ่งยี่สิบสาม ยี่สิบสี่บาท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนต่างก็เลยอาจจะไม่มีในบางช่วงที่ราคาสูงกว่าเงินส่วนต่างซึ่งขณะนี้ก็ตกโลยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มันมันเกินรายได้ประกันแต่บางช่วงถ้ามันตกลงมาเหลือยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบอันนั้นก็จะมีเงินส่วนต่างนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ในการ on tour ลงพื้นที่ภาคอีสานใต้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุบลราชธานีอำนาจเจริญ และก็ศรีสะเกษติดตามโครงการประกันรายได้ของพี่น้องเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง และพี่น้องหลายท่านก็น่าจะชื่นใจขึ้นมาแล้วนะคะว่า โครงการประกันรายได้ปีสามมาแน่นอนค่ะ ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน รวมไปถึงประกันรายได้ ซึ่งรับสูงสุดเลยนะคะ คุณผู้ชมหลายคนรับถึง สี่หมื่น บาทต่อครัวเรือนเลยนะคะเอาละค่ะ Esan Zap ติดตามข้อมูลข่าวสารของพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่อย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชม และสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ